เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชอยพีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Toyota นะครับ Toyota Corolla ปี 94 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีเดิมๆบางๆอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับก็ตามอายุครับ ราคาเพียง 27,000 บาทเท่านั้นเองครับ เที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย เครื่องหัวฉีด 1,300 ซีซีเดิมๆ ตัวบอดี้ก็เดิมๆเช่นกันนะครับตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก ประหยัดน้ำมันครับเป็นน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเลย ภายในเบาะเดิมโรงงาน มีขาดบ้างนะครับมีขาดบ้าง พิกัดดูรถอยู่บางบอน 5 กทมครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีกันยา 27,000 บาทครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ